ความนอบน้อมความเคารพการสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเจอกันไม่ไม่หวัดดีเลยอย่างเงี้ยครั้งแรกที่รู้จักกันก็ไม่รู้สึกแบบ
เออ
ไม่น่าคุยด้วยนึกออกไหม
เออเออ
มองผ่านอะไรเงี้ย
รู้จักอาวุโสเอาไหว้เลย
ไม่ไม่อะไรไม่สวยมาก
เมื่อกี้ตั้งใจไหว้เลยนะ
แล้วก็มองนานมากแล้วจะทำอะไรจะทำอะไร
ครั้งแรกน้องเขาไหว้ไหมครั้งแรกเขาไหว้เราไหม
ตั้งใจไหว้ ไหว้
เอออย่าง
ไหว้ครับ
ใช่
นี้ถือว่าเป็นสเปคไหมคะ
ก็เรียนรู้กันไปครับ
อืม
เฮียเลยเหรอ
ครั้งแรก
<laughs> ดูไม่หยิ่งดูเข้าถึงง่ายครับดูเป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดบางคนก็แบบก็มีเสน่ห์เวลาที่อยู่นิ่งๆแต่บางคนก็แบบเวลาเขาเฮฮาก็น่ารักดีก็ชอบ
อืม
เออ แล้วอย่างเฮียอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงตรงสเปคเราคะ
แล้วเดี๋ยวเคยบอกว่าอบอุ่นชอบคนอบอุ่น
เออเอา
ชอบคนดูแลเอาใจใส่
ใช่อบอุ่นชอบอยู่แล้วครับก็ให้นะ ให้ทุกวันเลย